พัฒนาการทางด้านสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองการปกครองของเอเชียใต้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกษมสุขถามพันธ์ชื่ออ่าเลขที่สี่ครับ
เด็กหญิงชญานิษฐ์ ไชยดี เลขที่แปด
เด็กหญิงธิดาภรณ์ สอิ้งทอง เลขที่สิบสี่
เด็กหญิงธินารงค์ ไกรรัตน์ เลขที่สิบแปด
เด็กหญิงนิรชา เอกคณิต เลขที่ยี่สิบสาม
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพรนรา ชวรัตน์ เลขที่ยี่สิบหก
เด็กชายพศธร พิภสุทธิ์ เลขที่ยี่สิบเจ็ด
เด็กหญิงวริศรา วันโท เลขที่สามสิบ
เด็กหญิงศิริยากร โสบุญ เลขที่สามสิบเอ็ด
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงสรชา ภาคสุโพธิ์ เลขที่สามสิบสาม เอเชียใต้เป็นทวีปเก่าแก่อยู่ทางตอนใต้ของทวีป ระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ ภูมิภาคนี้มีลักษณะคล้ายรังผึ้งที่น้ำผึ้งกำลังหยดรูปร่างเป็นรูปสามเหลี่ยม มีฐานด้านบนช่วงกว้างและยาวพอ ๆ กัน มีแปดประเทศ คือ อินเดีย ปากีสถาน ศรีลังกา บังกลาเทศ เนปาล ภูฏาน มัลดีฟส์ อัฟกานิสถาน ประชากร หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านคน อาชีพหลักคือเพาะปลูก มาตรฐานการครองชีพต่ำ ฐานะยากจน ศาสนาสำคัญคือฮินดู รองลงมาคืออิสลาม ภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูงทางตอนเหนือ และที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่ราบชายฝั่งคาบสมุทร มีภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อน ทุ่งหญ้าเขตร้อน และเมืองหนาว ภาคพื้นทวีป พืชพรรณธรรมชาติเป็นป่าดงดิบ ป่าผลัดใบ ไม้ผลัดใบ และพืชพรรณทะเลทราย เอเชียใต้เคยเป็นเมืองขึ้นอังกฤษมากกว่าสามร้อยปี จึงรับอิทธิพลของอังกฤษไว้
เอเชียใต้มีประชากรประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านคน โดยเฉพาะอินเดียมีประมาณ หนึ่งพัน ล้านคน ซึ่งมากเป็นอันดับที่สองของโลกรองจากประเทศจีน ประชากรมีเชื้อชาติต่างๆกันออกไป ส่วนใหญ่เป็นชนพื้นเมืองคือนิกรอยด์และชนผิวขาวคอเคซอยด์ มีภาษาที่ใช้ต่างๆถึง ห้าร้อย ภาษา ภาษาที่ใช้กันมากคือภาษาฮินดู อูรดู เบงกาลี และภาษาอังกฤษ ศาสนาที่สำคัญได้แก่ ศาสนาฮินดู ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาซิกข์ ศาสนาเชน และศาสนาพุทธ ในเรื่องวัฒนธรรม ชาวเอเชียใต้เป็นพวกนิยมอนุรักษ์ยึดถือขนบธรรมเนียมเก่าอย่างที่บรรพบุรุษเคยปฏิบัติกันมา บางเรื่องทางราชการพยายามที่จะแก้ไขปรับปรุง แต่ก็ทำได้ยาก เช่น การแบ่งชั้นวรรณะ การบูชายัญ การจำกัดสิทธิสตรีเพศ การไม่นิยมส่งบุตรหลานเข้ารับการศึกษาแผนใหม่ การไม่ยอมรับการคุมกำเนิด การแต่งงานของผู้เยาว์ ซึ่งทำให้ประเทศพัฒนาได้ยากลำบาก และเป็นอุปสรรคที่สำคัญเป็นอย่างมาก
ซึ่งในแต่ละประเทศก็มีการพัฒนาแตกต่างกันออกไป ดังนี้ หนึ่ง เนปาล
เนปาลเป็นดินแดนบนที่สูงในแนวของเทือกเขาหิมาลัย เป็นที่ประสูติของพระพุทธเจ้า มีพื้นที่เพื่อการเกษตรน้อย ต้องพึ่งพาอินเดีย ในอดีตมีกษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีการเปลี่ยนแปลงในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นแบบสาธารณรัฐ สภาพเศรษฐกิจต้องพึ่งพาการเกษตรและการท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่
สอง บังคลาเทศ
สอง บังกลาเทศ ตั้งอยู่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำคงคาและพรหมบุตร ประสบปัญหาจากอุทกภัยเสมอ ๆ และเป็นประเทศที่ประชากรมีฐานะยากจนประเทศหนึ่ง ด้านการเมือง หลังจากการตั้งประเทศใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็ประสบปัญหาขาดเสถียรภาพทางการเมือง มีการทำรัฐประหารบ่อยครั้ง ปัญหาสำคัญคือความยากจน การขาดพื้นที่ทำกินที่อุดมสมบูรณ์ ประสบอุทกภัยทุกปีจากพายุหมุนเขตร้อนหรือไซโคลน บังกลาเทศยอมรับบทบาทของสตรีเช่นเดียวกับบุรุษ
สาม ปากีสถาน
ปากีสถาน เป็นประเทศทางด้านตะวันตกของอินเดีย และแยกตัวจากอินเดีย ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ปัจจุบันมีปัญหาทางการเมืองภายในประเทศ ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาของประเทศ เพราะเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาและประสบปัญหาเศรษฐกิจจากการเมือง ในด้านสังคม ปากีสถานให้โอกาสสตรีในการศึกษา สิทธิและเสรีภาพทางการเมือง เพราะได้รับการวางรากฐานที่ดีจากอังกฤษมาก่อน
สี่ ภูฏาน
ภูฏานเป็นประเทศที่อยู่ใกล้เนปาลบนแนวเทือกเขาหิมาลัย ประชากรนับถือศาสนาพุทธนิกายลามะทิเบต มีกษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในอดีตเป็นรัฐอารักขาของอังกฤษ ประชากรส่วนใหญ่ดำรงชีวิตแบบดั้งเดิม ทั้งการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ เคร่งศาสนามาก
ห้า มัลดีฟส์
มัลดีฟส์ เป็นหมู่เกาะกลางมหาสมุทรอินเดีย ตั้งอยู่ด้านตะวันตกเฉียงใต้ของอินเดีย ในอดีตเป็นจุดแวะติดต่อการค้าในย่านมหาสมุทรอินเดีย ในอดีตปกครองโดยกษัตริย์และเปลี่ยนสุลต่าน เมื่ออังกฤษให้เอกราชแล้ว ได้เปลี่ยนเป็นการปกครองแบบสาธารณรัฐ อาชีพหลักคือการประมงและการท่องเที่ยว
หก ศรีลังกา
หก ศรีลังกา มีลักษณะเป็นเกาะในหมู่มหาสมุทรอินเดียทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของอินเดีย จัดเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการเดินเรือการค้า ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวสิงหล และนับถือศาสนาพุทธ ต่อมาชาวทมิฬซึ่งนับถือศาสนาฮินดู ได้อพยพตั้งถิ่นฐานทางเหนือของศรีลังกา และเป็นชนกลุ่มน้อยที่มีบทบาทสำคัญ หลังการได้รับเอกราชจากอังกฤษ ศรีลังกามีการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ชาวศรีลังกาเป็นผู้เคร่งศาสนา มีชีวิตที่เรียบง่าย อาชีพส่วนใหญ่คือเกษตร โดยเฉพาะการทำไร่ชาขนาดใหญ่จากการส่งเสริมการปลูกโดยชาวอังกฤษ ปัจจุบันมีการพัฒนาเศรษฐกิจด้านอุตสาหกรรมต่างๆ
เจ็ด อัฟกานิสถาน
อัฟกานิสถานเป็นประเทศที่มีพื้นที่เป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน มีที่ราบที่อุดมสมบูรณ์น้อย นอกจากนี้ยังมีสภาพภูมิอากาศร้อนและแห้งแล้งโดยเฉพาะในเขตทะเลทราย ในอดีตเป็นแหล่งที่พักของพ่อค้าวานิชบนเส้นทางสายไหม เคยถูกกรีก เปอร์เซีย และมองโกลยึดครองมาก่อน ปัจจุบันมีการปกครองแบบสาธารณรัฐ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ปัญหาที่พบคือความยากจนและขาดสาธารณูปโภคที่ดี เพราะประเทศขาดเสถียรภาพทางการเมือง มีการสู้รบระหว่างชนเผ่าอยู่เนืองๆ
แปด อินเดีย
อินเดีย เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ และเป็นศูนย์กลางอารยธรรมโบราณบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุ เป็นแหล่งกำเนิดศาสนาพุทธ ฮินดู และเคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ มีผู้นำการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องเอกราชคือ มหาตมะ คานธี และยวาหละ เนห์รู ภายหลังการได้รับเอกราชดินแดนนี้ถูกแบ่งเป็นอินเดียและปากีสถานตามลักษณะเชื้อชาติ และศาสนา อย่างไรก็ตามชาวอินเดียสามารถรักษาความเป็นชาติที่มีอารยธรรมไว้ได้อย่างดี อินเดียมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุข เป็นประเทศหนึ่งที่มีปัญหาทางการเมืองภายในประเทศ จากความแตกต่างทางเชื้อชาติและศาสนา เช่น ใน ในแคว้นแคชเมียร์ ส่วนในด้านเศรษฐกิจมีความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูง แม้ว่าประชากรส่วนใหญ่ยังยากจนและประกอบอาชีพเกษตรกร ข้อได้เปรียบของอินเดียคือ แรงงานถูกและตลาดบริโภคขนาดใหญ่ ภาคอุตสาหกรรมสำคัญคือ ด้านข้อมูลข่าวสาร อุตสาหกรรมยานยนต์ และเป็นหนึ่งในกลุ่ม บี อาร์ ไอ ซี อินเดียมีการพัฒนาทางสังคมเป็นเวลานาน เป็นแหล่งอารยธรรมด้านกฎหมาย การปกครอง ปรัชญา ศาสนา ภาษา ศิลปกรรมต่างๆ และเผยแพร่อารยธรรมไปยังดินแดนต่างๆ ทั้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียตะวันออก อินเดียเป็นสังคมที่มีชนชั้น โดยแบ่งเป็นวรรณะ สตรีมีฐานะต่ำกว่าชาย